ต่อเด้อครับเด้อ ผมมาอยู่ข้างนอกนี่เสียงอาจสิดังจักหน่อยเด้อครับเด้อผมสิถ่ายเอาความงามๆให้เบิ่งอีกเด้อครับเด้อ อันนี้ผมออกมาด้านนอกจาก ในสวนนะครับ มาถ่ายรอบนอกเด้อครับ ดอกหยังแหน่งามๆพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ความสวยงามไม่เบิ่งครับ มีแต่ดอกไม้สวยๆครับ เอาความสดชื่นมาฝากเด้อครับเด้อเบิ่งแล้วก็ เฮงๆปังๆเด้อครับ เสียงรถอาจสิดังจักหน่อยเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ เอาความงามมาฝากคือเก่าละครับเบิ่งที่ครับพี่น้องว่าดอกหยังแน่ครับ มันจัดได้งามครับ อยู่ที่วงเวียนใหญ่เด้อครับเด้อ ลานสมเด็จพระเจ้าตากสิน กรุงธนบุรีเฮาครับเอามาฝากเด้อครับสวยๆครับ นี่คือบรรยากาศเด้อครับ ประมาณ5-6 โมงกว่าครับตอนนี้ผมถ่าย ก็ยังไม่ได้เปิดไฟไฟมันก็เปิดครับนี่ เนี่ยครับสวยงามครับเอาความสวยงามๆมาฝากครับมาล้านตาเลยครับเลย ผู้ใดบ่ทันเคยมาก็มาไหว้ได้เด้อครับเด้อ ดอกไม้งามครับสวยงามครับ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อครับเด้อมื้อนี้เอาของงามๆมาฝากครับ นะครับ สดสวยครับ สวยงามมากครับ ดอกดาวเรือง ปลูกไปสวยงามเลยครับ ครับ เป็นพระบรมสารีรักษ์ก็มีครับมี สวยๆครับเอามาฝากได้ครับเลย สวยงามครับ เบิ่งแล้วก็เฮงๆปังๆกันเด้อครับเด้ออย่าฝ่าเบื่อเด้อครับ ให้เบิ่งไปงามๆเด้อครับผมที่เพิ่นเฮ็ดไว้ครับสวยงามครับ นี่อีกมุมหนึ่งครับต่อกันเลยครับ ดอกไม้มีหลากสีเด้อครับเด้อ เอามาฝากนะครับเด้อ ดูแล้วก็ให้สดชื่น เฮงๆปังๆทุกๆคน ขอบพระคุณมากที่ดูคลิปให้จบเด้อครับเด้อนี่นะครับ เอาความสวยงามมาฝากครับ นี่ก็เป็นถนนด้านนอกเด้อครับเด้อรอบๆวงเวียนใหญ่ครับ วงเวียนใหญ่ เดี๋ยวนี้มันจัดสวยงามเด้อครับเด้อดอกไม้แต่ละดอกครับ สวยงามมากครับ ครับ สดชื่น จัดได้สวยงามเด้อครับเด้อ ได้ก็ ฝาก เป็นกำลังแรงใจเด้อครับเด้อขอบพระคุณมากครับที่ดูคลิปให้จบเด้อครับเด้ออย่างไรก็ขอให้ปังๆกันทุกคนเด้อครับ เอาของสวยงามมาฝากเด้อครับเด้อนี่นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็ติดตามถ่ายในบริเวณโรงเรียนใหญ่นี่แหละครับให้เบิ่งดอกไม้ไปก่อนแล้วครับผมครับขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณที่ดูคลิปไปจบ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ